ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนั้น ได้รับการยกเป็น Best City นะครับใน
ครับ อา
Reader Choice Award
อา
2022 นะครับส่วนภูเก็ตอันดับ
ครับ
3 สมุยอันดับ
ครับ
4 คือเรียกว่า
อา
top 4 เนี่ย
ครับ
ประเทศไทยล้วนเลยกรุงเทพสมุยภูเก็ตครับ
เหมา อาครับ
จากการเปิดเผยของนิตยสารนะครับ ได้รับเลือกนะครับ กรุงเทพเป็น Best City จากผลการคัดเลือกของผู้อ่าน Reader's Choice Awards 2022 ซึ่ง 5 อันดับแรกก็คือ 1 กรุงเทพ
กรุงเทพ
2 สิงคโปร์
สิงคโปร์
3 โตเกียว
โตเกียว
4 ฮ่องกง และ 5 ก็คือโซลตามลำดับนะครับทั้งนี้กรุงเทพเคยได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับเมื่อปี
โซล ครับ
2020 ครับ
20
ซึ่งในการประกาศรางวัลครั้งนี้ยังมีจุดหมายปลายทางอื่นๆ ของไทยได้รับเลือกเช่น ภูเก็ตและก็สมุยครับได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเกาะที่ดีที่สุดลำดับที่
อา เกาะ
3 และ 4 คืออันดับ1เนี่ยบาหลีเอาไป
บาหลีอาครับ
อันดับ 2 ต่อให้เราเป็นคนไทยก็คิดเหมือนกันคือมาลดีฟ
มัลดีฟส์
1 บาหลี 2 มาลดีฟ 3 เป็นภูเก็ตและ 4 เป็นสมุยครับ
อา
ส่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นได้รับเลือกให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดอันดับ
ครับ ครับ
3 และโครงการ Royal Orchid Plus ของการบินไทย
ครับ
ได้รับรางวัลนะครับ เป็น Best Frequent Flyer Program อันดับที่ 4 ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็นิตยสารที่นำเสนอนะฮะหรือว่า DestinAsia เนี่ย
DestinAsia
นะฮะหรือมาจาก Destination ก็เป็น DestinAsia นะครับ
อะฮะ
ถือเป็นนิตยสารท่องเที่ยวชั้นนำนะครับ แล้วก็มีการจัด Reader Choice Award เป็นประจำทุกปี
ครับ
ติดต่อกันมาแล้วนะฮะมากกว่า 10 ปีนะครับ โดยเป็นการจัดอันดับความเป็นเลิศในการท่องเที่ยวของเอเชียแปซิฟิกนะครับ ตัดสินจากผลโหวตของผู้อ่านทั่วโลกและการลงคะแนนในหมวดหมู่ต่างๆ
อา
รวมถึงจุดหมายปลายทางโรงแรมและก็รีสอร์ทสายการบิน
ครับ
สนามบินและก็สายการเดินเรือนะครับ โดยสำรวจความคิดเห็นนะครับ ช่วงของกันยายนถึงธันวาคมปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับ
กรุงเทพอา
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก